สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีด้วย
เพิ่งสวัสดีคลิปแรกนะครับ สวัสดีสมาชิก vigothailand ทุกท่านนะครับ วันนี้ ทางผมก็ได้มา สำรวจพื้นที่นะครับที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราจะมีทริปหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมกันอีกแล้วนะครับ ในส่วนของปีนี้นะครับ ปกติเพื่อนๆที่เคยมาเที่ยวกับในส่วนของทริป vigothailand ก็จะเคยเจอในส่วนของ Outdoor Thailand ตอนนี้ Outdoor ได้เปลี่ยนชื่อแล้ว เป็น Volunteer Spirit จิตอาสาพาเที่ยวนะครับจำให้ดีๆนะครับ Outdoor นะครับได้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Volunteer Spirit จิตอาสาพาเที่ยว เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้เราจะพาสมาชิก vigothailand ไปเที่ยวที่ไหนกัน วันนี้ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เป็นที่ที่แรกนะครับ ตอนนี้เรียกว่าภู ยูโน่นะครับ เป็นสถานที่พักส่วนใหญ่จะเน้นเป็นแคมปิ้ง นะครับ ให้เรามากางเต็นท์นอนกัน สถานที่ที่มาดูตรงนี้ก็เป็นที่แรกแล้วที่เรามาดูว่าเราจะมาพักที่นี่หรือเปล่านะครับ โดยรวมสถานที่เนี่ยก็ บรรยากาศช่วงนี้บ่ายโมงกว่าๆก็ยังเย็นสบายอยู่ ช่วงที่เราจะมากันก็จะเป็นประมาณช่วงต้นพฤศจิกายนนะครับ ประมาณวันที่ 3 ที่ 4 เดี๋ยว เมื่อสักครู่เนี่ยได้เดินดูรอบๆในส่วนของรีสอร์ทแห่งนี้แล้วก็บรรยากาศถือว่าใช้ได้ครับ มี แม่น้ำเนี่ยล้อมรอบนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเห็นเจ้าของเขาบอกว่ามันจะมีโคลนน้ำจะเป็นสี ที่อาจจะไม่น่าเล่นเท่าไหร่เพราะว่ามีฝนตกมาเยอะ แต่ว่าช่วงพฤศจิกาเนี่ย น้ำก็จะใสน่าลงไปเล่นได้นะครับ ใครจะมาเล่นน้ำหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆก็ได้ครับสนุกดี แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมคร่าวๆของเรานะครับ เราก็จะออกสตาร์ทตั้งแต่ในส่วนของศูนย์โตโยต้านะครับ อาจจะเป็นที่เดิมที่เราเคยไปเที่ยวที่แก่งกระจานเป็นโตโยต้านครธนนะครับ หรืออาจจะเป็นที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกทีนึง หลังจากที่เราเริ่มต้นออกเดินทางจากแถวพระราม2นะครับ เราก็จะขับรถมาเรื่อยๆนะครับ มาทางเส้นถนนพระราม2ผ่านสมุทรสงครามมานะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าราชบุรีนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการแวะทานอาหารนะครับ ช่วงเที่ยงกัน เราก็ดูไว้แล้วร้านอาหารที่เราจะแวะพักเนี่ยที่จอดรถกว้างขวางนะครับ มีอาหารให้เพียบพร้อมเลย งานนี้รับรองอาหารเนี่ยไม่ ขาดตกบกพร่องแน่นอน รับรองว่าเยอะนะครับรับประทานกันได้เต็มที่ที่จอดรถก็สะดวกสบาย หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงกันแล้วนะครับ เรามีที่เที่ยวที่น่าสนุกหลายที่ ช่วงนั้นเนี่ยอากาศเย็นขนาดนั้นเนี่ยเราว่าจะพาไปเที่ยวในส่วนของแก่งส้มแมวนะครับ หรือเป็นบ่อน้ำร้อนทานคลึงนะครับ เพื่อที่จะแบบได้บรรยากาศเย็นๆแล้วไป เอาเท้าไปแช่น้ำอุ่นๆเล่นนะครับแล้วก็พาเล่นกิจกรรมหลายๆที่พาขับรถบรรยากาศดีมากครับขนาดช่วงนี้ยังแบบอากาศเย็นๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพา มาถึงที่พักเนี่ยช่วงประมาณสักบ่าย 3 โมงหรือ 4 โมง และอีกแล้วครับงานนี้เราก็จะมีกิจกรรมในส่วนของ Walk Rally Walk Rally เนี่ยหลายๆท่านที่เคยไปที่ทริปที่จันทบุรีนะครับอาจจะเคยได้ร่วมสนุกตรงนั้นแล้วคือสนุกมากเล่นในส่วนของบรรยากาศของชายหาดแต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนมาตรงนี้เนี่ยเล่นในส่วนของบรรยากาศเป็นภูเขาหน่อยแต่ว่าพื้นที่เนี่ยมีลานสนามหญ้ากว้างขวางมากนะครับแล้วก็ ของรางวัลครับเราก็มีเช่นเคยนะครับแต่อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนทุกครั้งนะครับแต่จะเป็นรางวัลใหญ่ที่แบบอาจจะล่อตาล่อใจของนัก เล่นกิจกรรมหลายๆท่านนะครับที่มากับเราก็จะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเราก็จะมีรางวัลใหญ่ๆแล้วก็จับฉลากแจกกันนะครับแล้วก็มีเกมชิงรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับอีกมากมายนะครับแล้วก็สำหรับสมาชิกที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราก็จะเปิด ลงชื่อให้สมัครกันมานะครับทริปนี้เหมือนเดิมครับรับ30คันนะครับคันละ2ท่านหรืออาจจะมาเกินเนี่ยก็มาเกินได้นิดหน่อยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับที่จะมาร่วมกิจกรรมทริปสนุกๆมันๆกับเรานะครับแล้วก็ได้รับของรางวัลกลับบ้านด้วยซึ่งช่วงพฤศจิกาเนี่ยเป็นช่วงที่เหมาะกับการพักผ่อนครับปลายฝนต้นหนาวอากาศกำลังดีมากพลาดไม่ได้ครับงานนี้อย่าลืมรีบมาลงชื่อกันเดี๋ยวไม่ทัน